What do you see?
I see a man who can change everything.
ช่วง Uptrend วันนี้ขอเสนอภาพยนตร์เรื่อง Clash of the Titans
It's a fun ride.
สงคราม มหาเทพประจันบาน
Perseus is the son of Zeus. He's half god,
ภาพยนตร์แฟนตาซีแนวแอคชั่นดราม่าผลงานที่นำ
and he decides,
กลับมาสร้างอีกครั้งหนึ่งจาก
I am king of the gods.
Hades suggesting
ศึกพิภพมหัศจรรย์ในปี 1981 กำกับการ
From the first original Clash of the Titans.
แสดงโดย หลุยส์ เลเตลิเย่นำแสดงโดยแซม เวิร์ทิง ตันจาก Terminator Salvation เลียมนีสัน
90, you're going to get on and enjoy going on this journey with them.
จาก Batman Begins และลาไฟ
Formed from part of Hades' flesh.
The humans need
ผู้รับบทลอร์ดวอลเดอมอร์จากแฮร์รี่พอ
terrorizing.
To be reminded of the order of things.
ตเตอร์ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของเพอร์เซอุสผู้เป็นบุตรแห่ง
For a long time now.
They reward my love with
เซอุส ซึ่งถือ กำเนิดจากเทพแต่ถูกเลี้ยง
fire.
ดูให้เป็นมนุษย์ธรรมดา
I do it as a man. But you are not
ผู้ที่ต้องออก ผจญภัยและต่อสู้กับอันตรายนานับประการ
just a man.
ไม่ว่าจะเป็นเมดูซ่า แม่มดเจ้าเล่ห์หมาป่าสองหัว และคราเคนสัตว์ประหลาดจอมโหด การต่อสู้เพื่อช่วงชิงอำนาจครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นระหว่างผู้คนต่อเหล่ากษัตริย์ และเกิดขึ้นระหว่างเหล่ากษัตริย์ต่อทวยเทพ แต่สงครามระหว่างทวยเทพด้วยกันเองนั้นอาจทำลายล้างโลกได้ เพอร์เซอุสเขาไร้หนทางที่จะปกป้องครอบครัวของเขาจากเฮเดส เทพผู้เหี้ยมโหดแห่งยมโลก เมื่อไม่เหลืออะไรให้สูญเสีย เพอร์เซอุสจึงอาสาเป็นผู้นำใน ภารกิจเสี่ยงอันตราย
I've always been there.
เพื่อเอาชนะเฮเดส ก่อนที่เขาจะยึดอำนาจจากเซอุสผู้ให้กำเนิด และเปิดประตูนรกขึ้นสู่โลก
Clash of the Titans.
เอาละค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ช่วงของ Tech